เคยสงสัยไหมครับว่าสวิตช์แต่ละแบบใน Mechanical Keyboard เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ถ้าเราจะเลือกซื้อเนี่ยเราจะเลือกซื้ออย่างไรดี คลิปนี้มีคำตอบให้นะครับสวัสดีครับผู้ชมกับเฟอร์เร็วๆนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องตัวสวิตช์ที่อยู่ใน Mechanical Keyboard นะครับมาดูกันนะฮะวันนี้ผมมีตัวอย่างมาให้ถึงสี่สวิตช์ด้วยกันนะครับนั่นก็คือมี Red Switch Black Switch Brown Switch แล้วก็ Blue Switch นั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์ยี่ห้อ Cherry นั่นเองนะครับก็เป็นสวิตช์ที่เป็นที่นิยมในท้องตลาดทั่วไปนะครับซึ่งสวิตช์เนี่ยมันจะมีในเรื่องของแบรนด์อีกนะครับผมก็จะแยกย่อยออกไปก็จะมีพวกรุ่น Outemu Gateron อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะซึ่งวันนี้เราจะมาดูที่ Cherry กันนะครับซึ่งแต่ละแบรนด์เนี่ยมันก็จะเสียงแตกต่างกันออกไปนะครับแต่วันนี้ขอเน้นไปที่ Cherry แล้วกันเดี๋ยวในอนาคตนะครับผมก็จะทำแยกให้นะครับในเรื่องของแต่ละสวิตช์แต่ละยี่ห้อไปนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาเน้นที่สีกันก่อนแล้วกันนะครับหลายคนคงสงสัยเวลาเราไปซื้อคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะมีพนักงานบอกว่าเอ้ยตัวนี้มีสวิตช์สีนี้สีนี้นะครับพี่ซึ่งเวลาที่เราเดินไปเนี่ยเราก็จะงงว่าเฮ้ยเขาพูดอะไรวะสวิตช์สีนู้นสีนี้สีนั้นเอ้ยงงไปหมดอ่าวันนี้เรามาดูกันนะครับอย่างแรกเลยเราต้องแยกประเภทก่อนนะครับสวิตช์มีแยกประเภทด้วยนะฮะหลักๆเลยก็จะมี clicky นะครับ clicky แล้วก็มี tactile นะครับแล้วก็จะมีสุดท้ายเลยจะเป็น linear switch นั่นเองซึ่งแต่ละแบบก็ตามชื่อของมันเลยนะครับ clicky แน่นอนว่าเสียงมันดังคลิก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 เสียงจะดังมากเลยนะครับตามที่เราเห็นตามท้องตลาดอย่างเช่นตัว blue ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอะไรที่แบบ popular มากเลยเพราะว่าคนเล่น mechanical keyboard ส่วนใหญ่ก็จะเลือกที่ blue เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันได้เปลี่ยนจากการกดแป้นพิมพ์แบบเดิมๆออกไปแบบสิ้นเชิงเลยนะครับแล้วก็จะมีตัว tactile tactile ก็จะเป็นคล้ายๆกับเจ้าตัว clicky ครับแต่ว่าจะไม่มีเสียงแต่เรื่องในเรื่องของกลไกเนี่ยมันจะเหมือนกันเลยนะครับอันนี้ผมขอบอกกว้างๆก่อนนะก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันแล้วก็ linear switch จะเป็นสวิตช์ที่เงียบที่สุดแล้วแต่ว่ายังมีความเป็น mechanical อยู่อ่าอ่ะวันนี้เราจะมาดูกันนะครับไล่ไปทีละหมวดกันเลยนะครับมาดูในเรื่องของ clicky กันก่อน clicky แน่นอนว่าในนี้เนี่ยมันจะมีตัวนี้ครับผมจะเป็น clicky ตัวเดียวเลยนะครับของ Cherry ที่ผมให้ดูนะอยู่ในตอนนี้นะซึ่งจริงๆแล้ว clicky ของ Cherry มันมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีสีเขียวสีนู่นสีนี่เยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าหลักๆในบ้านเราจะมีแค่นี้แหละสีสีนะครับ clicky เนี่ยจะเป็นเสียงดังๆอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็จะมีการกดแบบสองจังหวะนั่นเองการกดแต่ละทีเนี่ยมันจะมีในเรื่องของแรงต้านที่มากกว่าสวิตช์แบบอื่นๆนั่นเองนะครับแล้วก็ลักษณะการกดเนี่ยจะเป็นการกดแบบสองจังหวะนั่นเองตามภาพเลยผมจะเอาภาพมาให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆดีกว่าสำหรับ Blue Switch อันนี้นะครับมันจะมีสองจังหวะแบบนี้กดไปครั้งแรกเนี่ยมันจะรู้สึกแบบโหวงๆหน่อยนะตอนนี้ยังไม่มีเสียงคลิกใช่ไหมแต่พอเรากดไปอีกทีหนึ่งเนี่ยมันจะมีเสียงคลิกอ่าแบบเนี้ย นี่ผมต้องเอาใกล้ไมค์นิดนึงนะครับ เพราะว่าแอบอาจจะไม่ได้ยินกัน อ่า ไอ้ตรงคลิกสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นคลิกจังหวะที่สองนั่นเองนะครับ ซึ่งคลิกอันดับที่สองเนี่ยแรงต้านมันจะเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งข้อดีคือมันให้เสียงที่ไพเราะสำหรับบางคนเท่านั้นนะครับ บางคนก็อาจจะแบบเอ้ยใช้ไปนานอาจจะเบื่อเสียงดังโวกเวกโวยวายชาวบ้านอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่นะครับ ข้างๆบ้านหรือว่าคนข้างๆอาจจะไม่ชอบนะฮะ แต่มันกดแล้วมันมัน อันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆ มันคือสิ่งที่ชูตัว Blue Switch มากๆเลย การกดครั้งที่สองเนี่ยมันจะมีแรงต้านเพิ่มขึ้นมาจากครั้งแรกมากกว่าปกตินั่นเองนะ ครั้งแรกจะโหวงๆอันหลังๆมันจะมีแรงต้าน ซึ่งข้อดีคือมันจะเราจะพิมพ์แบบว่าไม่พลาดง่ายนั่นเอง หรือว่าแบบอาจจะมีการหลงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันลั่นไปเองอ่ะ เออ แบบมือไปโดนแล้วก็ไปอะไรเงี้ย ซึ่ง Blue Switch จะตัดตรงนั้นไปได้เลย แรงต้านมันจะเยอะนั่นเอง เดี๋ยวตอนหลังผมจะทำเป็นเสียงของ Dialog Switch ให้ดูแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นเจ้า Brown Switch นั่นเองนะครับ Brown Switch จะอยู่ในโหมดของ Tactile แล้วนะครับ Tactile ก็จะเป็นการกดเหมือน Blue Switch เลย ก็คือจะมีสองจังหวะนั่นเอง สำหรับจังหวะแรกก็จะวงๆเหมือนกันเลย เหมือนกับตัว Blue Switch เลยนะครับ ปึ๊บ นี่ เห็นไหม มันจะมีความแบบกึกกึกกึก ดูตามนิ้วผมแล้วกัน กึกกึก ครั้งแรกไม่มีอะไร ครั้งที่สองจะแบบ ปึ๊ก เห็นไหม ดูตามนิ้วผม อ่า ปึ๊บ อ่า อะไรประมาณนี้ แต่ข้อดีของ Tactile คือมันได้กดสนุก แล้วมันยังมีในเรื่องของเสียงที่เงียบมากๆด้วยนะครับ มันจะไม่ดังเหมือนแบบ Blue Switch อ่ะ เออ เนี่ย เห็นไหม มันจะดังมากเลยสำหรับ Blue Switch แต่พอมาเป็น Brown Switch ไม่มีเสียงและยังกดสนุกอีกต่างหาก เออ อันนี้เนี่ย Brown Switch จะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่เคยเล่น Blue Switch มาแล้วนะครับ อันนี้ตามที่ผมเห็นทั่วไปนะ หรือบางคนอาจจะมาจับปุ๊บ เอ้ย ฉันชอบแบบนี้ก็แล้วแต่อันนี้ผมไม่สามารถบอกได้เลยว่าตัวไหนมันดีกว่ากันนะครับ อันนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเลย อ่ะ มาดูสุดท้ายเลยนะครับ กับเจ้าตัวในหมวดของ Linear Switch นั่นเองนะ ในหมวดของ Linear Switch ก็จะมี สอง ตัวด้วยกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทั้ง Red และก็ Black นั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของ Red ก่อนละกันนะครับ Red เนี่ยแบบ Linear เนี่ยเขาจะเป็นการกดแบบว่าไม่เหมือน Tactile ไม่เหมือน Clicky นั่นคือเวลาเรากดลงไปเนี่ยจะมีแค่จังหวะเดียวเท่านั้นเลย มันจะโหวงเข้าไปเลยปึ๊บ เห็นไหม เนี่ยเข้าไปเลยเนี่ย ปึ๊บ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 แบบนี้เลย ในเรื่องของสัมผัสเนี่ยมันจะคล้ายกับเจ้า rubber dome หรือว่าปุ่มยางที่เราเคยกดๆกันนั่นแหละนะ แต่ว่ามันยังมีความกดสนุกมากกว่านะครับ แรงต้านจะน้อยมาก ซึ่งโอกาสพิมพ์ได้พลาดเนี่ยจะมีสูงกว่าจะพวกพวก clicky หรือว่าเป็นพวก tactile นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ลั่นเร็วแบบเนี้ย สายเกมเมอร์เขาจะชอบกันมากเลย เวลาการกดอะไรเงี้ยมันจะตอบสนองได้เร็ว ใครตอบสนองไวกว่าก็จะมีโอกาสชนะมากกว่าหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็เกมเมอร์จะชอบมาก ข้อดีอย่างหนึ่งคือเสียงมันเงียบ มันคือข้อดีสำหรับผมไงอาจจะไม่ใช่ข้อดีสำหรับคนอื่นนะครับผม แต่ว่าผมชอบ Red มาก ซึ่งปัจจุบันผมก็ใช้เกือบทุกสวิตช์เลยในตอนนี้นะครับ มีทั้ง Blue มีทั้ง Brown มีทั้ง Red นะครับ มีทั้งหมดเลย เคยผ่านมือมาหมดแล้ว ข้อดีอีกรอบนึงนะครับ ก็คือเสียงเงียบแล้วก็ตอบสนองได้ไวนั่นเอง ข้อเสียคือก็คือตอบสนองได้ไวอีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็แล้วแต่คนจะชอบแล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็มาดูในส่วนของ Black Switch นะครับ Black Switch จะเหมือน Red เลย แต่ว่า โอ้โห เห็นกันไหมเนี่ย มืดมากนะครับ ในส่วนของ Black นะครับ จะมีแรงต้านที่เยอะกว่าตัว Red นั่นเองนะครับ เวลากดเข้าไปเนี่ย มันจะรู้สึกได้เลยว่า อืม มันหน่วงกว่า โอกาสพลาดเนี่ยมันก็จะน้อยกว่านั่นเองนะครับ ต้องลองมากดอะพวกสวิตช์อะไรเงี้ย ผมว่ามันต้องลองจากมือเลยนะครับ ผมก็สามารถบอกได้แค่เรื่องของเอ่อข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วควรไปลองดีที่สุดเลย ถ้ามีโอกาสได้ลอง Red กับ Black อันนี้ผมอยากให้ลองจริงๆว่ามันต่างนะครับ ผมสัมผัสได้เลยว่า Black มันจะตึงๆมือกว่า แล้วก็ Red เนี่ยมันจะหวงๆกว่านิดนึง ประมาณนี้สำหรับข้อมูลคร่าวๆ คร่าวที่สุดแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของสวิตช์ซึ่งมันมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทีนี้ผมจะลองแบบใส่ keycap ให้ดูนะครับ ซึ่ง keycap เนี่ยมันก็คือตัวนี้นั่นเองนะ มันคือเจ้าตัวนี้แหละปึ๊บอืมซึ่ง keycap ก็จะแยกออกไปอีกว่าจะมีทั้งแบบพลาสติก เอ บี เอส แล้วก็จะมีในพลาสติก พี บี ที อีก โอ้เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวผมจะมาแยกให้อีกทีหนึ่งแล้วกันสำหรับในเรื่องของ keycap นะครับโอ้เยอะแยะมากจริงๆ มาใส่ความรู้แล้วนะพูดตรง <laughs> อ่ะ เรามาลองกันแต่ละสวิตช์นะครับ ว่ามันมีเสียงอะไรยังไง พร้อมกับตัว keycap เลยแล้วกันนะครับ อันนี้ที่ให้ลองจะเป็น keycap แบบ เอ บี เอส นะครับ มาลองกันเลย อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเสียงของเจ้าตัวสวิตช์แต่ละสวิตช์นะครับหวังว่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังมีความคิดจะซื้อ Mechanical Keyboard อยู่นะครับเดี๋ยวข้างหน้าผมจะมาลง detail ในเรื่องของ พวก keycap อะไรอีกทีหนึ่งนะครับโอ้ซึ่งมันเยอะมากมายเลยสำหรับคีย์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวจะจำลองแบบว่าสั้นๆให้ดูก่อนเลยก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันที่ Blue Switch แล้วกันนะ เมื่อกี้เราได้ลองเป็น keycap แบบ เอ บี เอส ธรรมดาไปแล้วนะครับ ซึ่งผมมี keycap แบบ พี บี ที ด้วยนะครับในตอนนี้นะนี่เป็นตัวนี้เลยเพิ่งซื้อมาหมาดๆเลยนะครับ มาเปรียบเทียบกันนะว่ามันจะต่างกันขนาดไหน จะลองให้ฟังแค่เสียงนะ โอเค อันนี้เป็น พี บี ที นะครับ ต่อไปเรามาลอง เอ บี เอส อีกรอบหนึ่งแล้วกันอ่ะประมาณนี้นะครับคร่าวๆ ถ้าใครชื่นชอบฝากไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไป Follow ในเพจด้วยนะครับ garfilalil อีกเช่นเดียวกันนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ส่วนนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ